สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือน คลิปนี้เป็นของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นของคนที่เกิดวันศุกร์ การดูดวงเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะหลักธรรมะต่างๆเนี่ยสามารถคลี่คลาย ปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็รู้ว่าในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ย ชาว ที่เกิดวันศุกร์ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เราก็จะเลือกไพ่กันมา สิบสอง ใบนะคะ สิบสอง ใบคือ สิบสอง ตำแหน่งนะ อ่า ได้ไพ่ครบละ สิบสอง ใบค่ะ เดี๋ยวเรียงหน้าไพ่กัน อ่า มาดูตามหน้าไพ่กันค่ะ ตามหน้าไพ่เนี่ย ในเดือนตุลาคมเนี่ย คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย คุณอาจจะต้องมีการ เดินทางติดต่อสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่ไหม หรืออาจจะมีการเดินทางไปอบรมสัมมนา ไปดูโครงการต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ รวมถึงบางคนน่ะ มันอาจการงานอาจจะงานสะดุดติดขัดบ้างนิดหน่อย แต่คุณจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเพื่อนฝูงของคุณน่ะ ให้ความช่วยเหลือคุณ หรือในเดือนตุลาคมเนี่ย บางคนอาจจะมีการไปพัฒนาตัวเอง ไปโรงเรียนเรื่องอะไรล่ะ บางคนจะไปเรียนคอร์สสั้นๆก็ได้ หรือบางคนเนี่ยจะสนใจในเรื่องของศาสตร์ พวกโหราศาสตร์ก็ได้นะ ศาสตร์ต่างๆ หรือไพ่ยิปซีก็ได้นะคะ เนี่ยอาจจะมีคนที่อยากสนใจเรื่องพวกนี้นะคะ ก็คือในเดือนนี้นะ อ่า ทีนี้เรามีที่การเงินกันบ้าง การเงินคุณเห็นไหมคะ เป็นอาทิตย์กับพระจันทร์และพระพุธ มองว่าการเงินคุณน่ะได้มาจากการงาน อ่า ได้มาจากงาน การงาน ได้มาจากการค้าขาย อ่า การสื่อสารออนไลน์ของคุณเอง ได้มาทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ทีนี้ได้ทั้งกลางวันทั้งคืนเนี่ย มันก็ต้องมองดูว่า เออ คุณน่ะค้าขายทั้งกลางวันกลางคืนไหม อ่า ถ้าบางคนไม่ได้ขายขายกลางวันกลางคืนเนี่ย มันก็ได้เฉพาะกลางวันเนาะ หรือบางคนค้าขายกลางคืน มันก็ได้เฉพาะกลางคืนก็ได้ หรือบางคนอาจจะทำงานโดยที่ อืม เขาเรียกว่า ทำโอไหม เออ หรือบางคนอาจจะทำงานลักษณะมีการเปลี่ยนกะกลางวันกลางคืนหรือเปล่า เนี่ยเงินมันจะได้มาจากตรงนี้ หรือได้จากคำพูดของคุณเนี่ยก็จะเป็นเงินเป็นทองให้ ทีนี้ก็ต้องดูแต่คนว่า ลักษณะงานการงานงานคุณแบบไหน แต่ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่างๆ ค่าใช้จ่ายการซื้อของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ แม้กระทั่งการ เอฟ ของก็ได้เหมือนกัน แล้วทีนี้ เอ่อ จะบอกว่าบางคนนะ ถ้าใครติดขัด คุณจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน อาจจะช่วยเหลือในรูปแบบไหนเนี่ย อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ก็ต้องดูแต่คน ทีนี้เรามาพูดถึงการเงิน อย่างการเงินคนที่เกิดวันศุกร์นะ ถ้าปัจจุบันคุณมีเงินเก็บคุณมาถูกทางแล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีเงินเก็บคุณต้องไปดูว่าวิธีการใช้เงินของคุณนะ ก่อนหน้านี้คุณใช้เงินแบบไหน ก็ต้องให้มีเงินเก็บเนาะ เพราะว่าอะไรอ่ะ เงินเก็บจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้านะ เวลาคุณเกษียณมาเนี่ยคุณมีเงินเก็บคุณไม่เดือดร้อนละ แต่ถ้าคุณเกษียณ คุณไม่มีเงินเก็บ ไม่มีญาติพี่น้องดูแล ไม่มีลูกหลานดูแล ถึงเวลานั้นคุณก็ต้องกลับไปทำงานเพื่อแลกเงินมาเลี้ยงชีพใช่ไหมคะ ใครค่าใช้จ่ายมากกว่ารายรับเหมือนกัน คุณทำบัญชีรายรับรายจ่ายดู ดูที่บัญชีรายจ่ายคุณน่ะ มีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นไหม อ่าที่เห็นเห็นนะคะ คือการซื้อลอตเตอรี่ อันนี้คือไม่ว่ากัน ทุกคนมีสิทธิ์ที่เสี่ยงโชคกันได้ แต่ถ้าในพื้นเดิมของเราเนี่ย พื้นเดิมของดวงของเราเองเนี่ย ไม่มีโชคจากการเสี่ยงโชค คุณซื้อโชค ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยไม่ถูกนะ นอกจากเวลาดาวจรไปอยู่เรือนราพะ คุณมีโชคจากการเสี่ยงโชคก็จริง แต่ก็ไม่ได้สักทุกคน บางคนเป็นของกินของใช้ของสวยของงาม ตำแหน่งหน้าที่งานก็ได้ แล้วก็เลยมองว่าลองไปตัดเงินส่วนตรงนี้ดูไหม มาเป็นเงินเก็บสักส่วนหนึ่ง จะได้มีประโยชน์กับทุกคนได้นะคะ ลองบริหารจัดการกันดูค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะ ก็ลองดูนะคะ ทีนี้ตำแหน่งสาชะบ้าง ตำแหน่งสาชะความหมายหลากหลาย เป็นเรื่องของเอ่อเพื่อนฝูง สังคมรอบตัวคุณเอง การติดต่อสื่อสาร รวมถึงการสื่อออนไลน์ พวกนี้การเดินทาง การประสานงาน การ สังสรรค์ก็ได้ ประชาชนก็ได้ ลูกค้าก็ได้ ทีนี้หน้าไพ่เป็นอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพระราหูเนี่ย แสดงว่า ทุกคนน่ะ มีการติดต่ออะไรกับเพื่อนฝูงไหม หรืออาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวกันเกิดขึ้นก็ได้กับเพื่อนฝูงคุณเอง หรือคุณจะมีการติดต่อสื่อสารกับพวกลูกค้าคุณไหม ลูกค้าเนี่ยมันอาจจะมีคนต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะ หรือเป็นพวกนักการเมืองผู้นำท้องถิ่นอะไรก็ว่าไป หรือจะเป็นลูกค้าอะไรก็ตามเนี่ยระมัดระวังนิดหนึ่ง เห็นไหมคะว่า พระราหูเนี่ยมีพ่นควันออกมาแล้วก็ว่ามาอาจจะเรื่องของคำพูดไหมคำพูดเนี่ยไม่ว่าเราจะติดต่ออะไรกับใครหรือเราเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เราต้องมีคำพูดที่ดีเนาะแล้วก็มีวาจาที่สุภาพมีความนอบน้อมต่างๆเนี่ยคิดว่าสิ่งที่คุณไปติดต่อลูกค้าหรือคบพบผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคุณเอง ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะไปติดต่ออะไรกันนะ หรือ บางทีเราเป็นคนที่พูดจาดีอ่าวิจาพูดจาเจรจาอ่อนหวานเนาะ เราอาจจะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่เขาติเราไหม แต่ถ้าติเราเนี่ยติในเรื่องของการแบบเรื่องของการงานหรือเรื่องอะไรคือไม่เชิงว่าอ่ะ มันอาจจะมีข้อผิดพลาดอันนี้เราก็รับไว้พิจารณาก็ไปแก้ไขกัน หรือถ้าเป็นลูกค้าเราไปเจอลูกค้าที่พูดจากวนกวนๆอ่ะ พูดจาตรงไปตรงมาพูดจาหาเสียงดังเนี่ยอย่างเงี้ย บางคนเนี่ย ก็อาจจะไม่เขาเรียกว่าตัวเราเองอาจจะไม่ชอบลูกค้าประเภทนี้ก็ได้แต่ทำยังไงได้ล่ะอาจจะเป็นลูกค้าบุคคลสำคัญของคุณเป็นลูกค้าที่มีออเดอร์เยอะก็ได้ คุณก็ลองคิดว่าเราจะมีวิธี จัดการยังไงกับ ลูกค้าท่านนี้ล่ะ ก็ต้องดูเนาะเพราะแต่ละคนต้องมีกลยุทธ์แตกต่างกันใช่ไหมคะก็ถึงบอกว่าไม่ว่าจะติดต่อเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดเป็นสิ่งสำคัญเนาะ ฉลาดรู้จักใช้คำพูดเป็นเนี่ยคิดว่า สิ่งที่คุณไปติดต่อเนี่ยมันมีโอกาสประสบความสำเร็จกันทุกคนนะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งพันธุบ้างอ่าตำแหน่งพันธุ พันธุคือคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวเองเนี่ย บ้านรถที่ดิน ที่ทำงาน อ่า เป็นดาวจันทร์กับดาวพระราหูอันนี้เขาเรียกคู่หนี้สินคู่อึดอัดคู่อึดอัดก็ได้นะ แสดงว่าอาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวคุณเองหรือในที่ทำงานอาจจะมีความอึดอัดเกิดขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่นะแต่เป็นบางท่านนะอันนี้ก็ต้องรู้นะเกิดขึ้นอย่างไร อาจจะเรื่องจากคำพูดก็ได้ เป็นคำพูดที่ทำให้เราไม่สบายใจ อันเนี้ย เราก็ให้เงียบๆเพราะบางทีผู้ใหญ่พูดเราก็ไปต่อรอต่อเถียงมันก็ยิ่งแย่ใช่ไหมคะ ยังไงกันก็ดูไปหรือแม้กระทั่งถ้าในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานไหมอ่ามีการติฉินนินทาเราไหมอิจฉาเราไหมอ่าอย่างนี้มีการนินทาลับหลังไหมต้องดูให้ดีๆ ทีนี้บางคนน่ะอาจจะมีการเอ่อไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินไหมอาจจะมีการไปกู้เงินก็ได้นะไปซื้อพวกเนี้ยแต่ทีนี้เรามองอย่างหนึ่งบางคนมันไม่เชิงไปเอ่อ จะไปซื้อหรอก อาจจะนำเงินเนี่ย บ้านไปไปเข้าแบงก์เนี้ย เพื่อที่จะนำเงินมาปรับปรุงเรื่องบ้านไหมหรือบางคนอาจจะเอารถตัวเองเนี่ยไปเข้าแบบไฟแนนซ์ไหมเพื่อที่จะเอาเงินมาจ่ายหนี้สินอย่างอื่นหรือเปล่าหรือจะมาทำยังไงของแต่ละคนน่ะเอามาใช้จ่ายในเรื่องครอบครัวไหม อันนี้ต้องดูที่แต่ละคนแล้วนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งบุตรบริวารบ้างบุตรบริวารเนี่ย เป็นอาทิตย์ พฤหัสบดีแล้วก็พระราหู บุตรบริวารคืออะไรบุตรบริวารคือ ปุตตะนั่นบุตรบริวาร อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อ สัตว์เลี้ยงก็ได้โปรเจกต์ต่างๆก็ได้เพราะตำแหน่งปุตตะปุตตะคือบุตรบริวารอยู่แล้ว เป็นอาทิตย์พฤหัสบดีพระราหูก็มองงี้ ในเรื่องของเอ่อบุตรบริวารคุณเองอ่ะอาจจะมี สนใจในเรื่องของการ ไปเรียนรู้พัฒนา เรื่องอะไรหรือเปล่าบางคนอาจจะมีการไปเรียนเรื่องของเอ่อ คอร์สใหม่ๆก็ได้หรือมีการพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นของทุกคนก็ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะการไปติดต่อนะปริญญาตรีโทเอกอะไรว่ากันไป หรือ บุตรบริวารคุณน่ะจะมีการทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องสื่อออนไลน์ไหม ถ้ามี ทำมันก็เป็นเรื่องที่ดีอ่าหรือก็จะไปช่วยคุณในทำเรื่องสื่อออนไลน์ก็ได้โปรเจกต์คุณเองเนี่ย หรือเขาเนี่ยใช้สื่อออนไลน์ไหมถ้าเขาใช้สื่อออนไลน์ระมัดระวังนิดหนึ่งว่า พระราหูก็เหมือนกันพ่นควันออกมาเงี้ยนะก็มองนี่อาจจะเป็นเรื่องของคำพูด บนโลกโซเชียลที่อาจจะทำให้ตัวบุตรบริวารคุณเองไม่สบายใจก็ได้หรือ บุตรบริวารแล้วเนี่ย ไปทำให้คนอื่นไม่สบายใจได้เหมือนกัน ก็เลยต้องดูว่าสถานการณ์ของทุกคนมันเรื่องอะไรแต่ยังไงก็ตามนะคิดว่างี้ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น อย่างน้อยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือก็ได้ค่ะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้ผ่านพ้นไปได้ดีนะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งอริบ้างตำแหน่งอริเนี่ย ทีเนี้ยตำแหน่งอริของคุณเป็นดาวมฤตยูก็มองว่าไม่ว่าคุณจะริเริ่มบุกเบิกทำอะไรก็ตามนะ ในเดือนตุลาคม มองงี้คุณจะต้องมีการใช้เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยใช้ด้วยกันนะคะเออมันจะเกิดประโยชน์กับคุณเองนะ แต่ถ้าเรามองในมุมลบบ้างมุมลบเนี่ย อริคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยคือใครล่ะบุคคลอื่น เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้อ่า ศัตรูเก่าศัตรูใหม่ คู่แข่งขันทางการค้าเอง เจ้าหนี้หนี้สินก็ได้ แต่ที่หน้าไพ่เป็นมฤตยูมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่มันอาจจะฉุกละหุก แบบเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันโดยบางทีเราตั้งตัวไม่ทันก็ได้นะ หรืออาจจะเรื่องของภัยธรรมชาติก็ได้ เรื่องโรคภัยก็ได้นะคะ ทีนี้ก็ต้องดูแต่ละคนแล้วว่าสถานการณ์คุณอยู่ตรงไหนกันบ้างเนาะ อันนี้ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนกันด้วยนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่ง ปัตตานีกันบ้าง ปัตตานีเนี่ย เป็นดาวพุธ กับดาวอาทิตย์ คู่นี้คู่วิชาการคู่วางแผน คิดว่าคนที่มีคู่กันน่ะจะมีการวางแผนที่จะ เอ่อ ดำเนินการสิ่งต่างๆ คืออาจจะมีการ ไป ท่องเที่ยวด้วยกัน หรือมีการซื้อข้าวของเครื่องใช้เข้าบ้านก็ได้นะ หรือจะมีการวางแผนทางการเงินอะไรก็ได้ของคนสองคนเนาะ เพื่อที่จะทำให้ครอบครัวมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราดูคนโสด คนโสดคุณจะเจอคนที่มีความโดดเด่นนะ คนเนี้ย มีความเชื่อมั่นตัวเองมาก และเป็นคนที่วางแผนเก่ง อ่า และเป็นคนเจรจาเก่งด้วย ทีเนี้ย ไม่ว่าจะเจอคนแบบไหนก็ตาม ขอให้ใช้เวลาหน่อยคนโสด รวมถึงคนที่หาคู่บน แอปเหมือนกันทั้งหลายออนไลน์ทั้งหลายใช้เวลาค่ะ แล้วใครที่ความรักผิดหวังมาตลอดเนี่ย ที่นั้นแนะนำให้คุณไปดูดวงแบบที่วางลัคนา สิบสอง ราศีเนี่ย คุณจะเห็นว่าพื้นเดิมดวงคุณน่ะ ความรักดีไหมอ่ะ ความรักดีก็ไม่ไป แต่ถ้าความรักไม่ดีเนี่ย ให้ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ คุณจะได้ไม่ความผิดหวังอีก คุณมีเวลาแล้วนี่ คุณก็ไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโต ให้ได้ตำแหน่งที่ดีสุด หาเงินทองได้เยอะเที่ยวค่ะ ไม่ต้องไปจำไปเปย์ให้ใคร เพราะส่วนใหญ่ใส่เปย์ผิดหวังสมหวัง แล้วใครที่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย ลองถามใจตัวเองให้ดีๆนะ พร้อมที่จะทำหน้าที่สามีภรรยากันหรือยัง ครอบครัวคุณครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะศาสนาก็ไม่ก็จำกัด นิสัยไลฟ์สไตล์ ใช่ไหมคะ แต่ละคนมันแตกต่างกันไปนะ ทีนี้ดูตำแหน่งมรณะกันบ้าง ตำแหน่งมรณะเนี่ย คืออะไร เอ่อ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ตัวคุณเองก็ได้ บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งน่ะทำให้คุณต้องการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือมีการ เอ่อ ห่างกันเกิดขึ้นเนื่องด้วยสาเหตุของตระกูล แต่ทีเนี้ยตามหน้าไพ่คือเป็นดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีนะ ก็มองอย่างว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงโดยที่ว่าถ้าเราเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย อ่า เราอาจจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายก็ได้ หรือ อาจจะมีการ อ่า ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองเกิดขึ้นไหม ของแต่ละคนเนาะ ทีนี้ในมุมลบเนี่ยมรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยคืออะไรล่ะตัวเราก็ได้ค่ะ บุคคลอื่นเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนี่แหละที่เป็นปัญหากับเราถ้าหน้าไพ่คือดาวอังคารกับพฤหัสบดีใช่ไหมอาจจะเป็นเรื่องของคนในเครื่องแบบไหมช่างซ่อมต่างๆก็ได้หรือการที่เราเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายขี้เกียจออกกำลังกายก็ได้เหมือนกัน รวมถึงในเรื่องของตัวบทกฎหมายข้อระเบียบข้อบังคับไหมอ่า หรือ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนก็ได้พวกครูบาอาจารย์พระสงฆ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมายก็ได้เหมือนกันนะคะก็ต้องไปดูนะว่าเราแต่ละคนไปเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่ง สุภะบ้างสุภะคือ เป็นตัวแทนของคุณพ่อก็ได้ค่ะเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เอง การเดินทางการ connection แล้วก็ในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้หรือ เรื่องของการค้ำประกันก็ได้ทีเนี้ยหน้าไพ่คือเป็นดาวอังคารกับดาวเสาร์นะก็มองว่า บางทีอ่ะ ถ้าเรายกตัวอย่างให้เห็นเนาะเอาเป็นเรื่องของเจ้านายนะ อันนี้เขาเรียกคู่อุบัติเหตุคู่ขัดแย้งคิดว่าคุณน่าจะมีปัญหาอะไรกับเจ้านายไหม หนึ่งละ ฟืนไฟคู่นี้ก็เหมือนฟืนไฟด้วย ทีนี้ฟืนไฟเนี่ยแล้วก็มองว่าเรื่องของอารมณ์ไหมอารมณ์ใจร้อนทั้งคู่ไหม ทั้งเจ้านายคุณเองตัวคุณเองเนี่ย มันอาจจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นก็ได้ค่ะอันนี้คือในกรณีถ้าเราเป็นคนแบบนั้นจริงๆแล้วเจ้านายเราเป็นคนแบบแบบแบบนี้จริงๆเราพยายาม ระงับอารมณ์เราให้ดีๆใจให้เย็นค่ะ ปัญหาต่างๆมันยังสามารถแก้ไขกันได้หรือในเรื่องของสุภาพผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะมีการผ่าตัดไหม หรือมีการ ไม่เชิงผ่าอาจจะเป็นผ่าตัดเนี่ยอาจจะเป็นผ่าตัดเรื่องของอะไรล่ะ ช่วงท้องปะหรือเรื่องของฟันเข่ากระดูกก็ได้ค่ะอาจจะเป็นเกณฑ์ผ่าตัดเนี้ย แม้กระทั่งถ้ามันเป็นเรื่องของไม่เกี่ยวเรื่องผู้ใหญ่มาเรื่องการเดินทางคุณเองค่อนข้างต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเรื่องของฟืนไฟไฟคือรถนี่แหละรถเราเออสายไฟเราเป็นยังไงบ้างเรา เราใช้รถแบบไหนรถไฟฟ้าไหมอ่ารถไฟฟ้ามันอาจจะมีการติดขัดอะไรไหมของแต่ละคนก็ต้องดูดีๆนะคะ ทีนี้เรื่องการงานกันบ้างค่ะการงานเนี่ยเป็นดาวพุธกับดาวเสาร์ การงานของคุณเนี่ย คุณจะมีข่าวดีกับเรื่องการงานเกิดขึ้นนะหรือได้เจอหุ้นส่วนใหม่ๆเกิดขึ้นได้หรือจะมีการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นก็ได้ค่ะแม้กระทั่งบางคนเนี่ยการงานคุณนะถ้ามันมีปัญหาหรือติดขัดอะไรคุณจะได้เพื่อนฝูงเข้ามาช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะคะอันนี้ก็ดูแต่ละคนเนาะว่าการงานคุณเป็นไงส่วนการเงินการโทษนะคะการงานคุณมันจะเป็นเรื่องของ คำพูด เพราะมีดาวพุธด้วยใครที่ใช้งานเกี่ยวกับคำพูดเนี่ยคิดว่า เอ่อคุณจะได้การต้อนรับอย่างดีนะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเก่าๆให้คุณกลับมาแก้ไขก็ได้ แต่ คู่นี้เป็นคู่สมผลยังไงแก้ไขได้ หรือมันมีต้องมีคนเข้ามาช่วยคุณแก้ไขปัญหาตรงนี้แหละ ก็ต้องดูแต่คนนะคะ ตามหน้างานเนาะ ทีนี้ เราพูดเรื่องการงาน การงานนะคิดอย่างนี้ บางคนน่ะทำงานมานานแล้ว อยากลาออกจากงานมาทำธุรกิจของตัวเอง อย่าเพิ่งออก ทำงานที่เดิมก่อน คุณลองไปเสียเวลานั่งดูดวงก่อนค่ะว่า เรามีดวงที่ทำธุรกิจเองกันบ้างไหมอ่ะถ้ามีก็ทำไป แต่ดูเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวาร แต่ถ้า ดวงเราเนี่ย ต้องเป็นลูกน้องเขาเนี่ย เราก็นำเงินเก็บไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมหรือออมทองก็ได้ค่ะ แต่ทุกการลงทุนคุณต้องศึกษารายละเอียดให้ดีๆ ไม่แนะนำให้คุณกู้ ส่วนใครที่จะลาออกมาทำธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย นักมองว่า ถ้าคุณตั้งใจนะ คุณต่อยอดธุรกิจแบบนี้สำเร็จ ทุกธุรกิจอะจะมีความเจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ส่วนใครที่ธุรกิจเนี่ย มีปัญหาเกิดขึ้น เราก็กลับมามองที่ปัญหาดูว่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราไหม เช่น ความขยัน ความเอาใจใส่ในธุรกิจเราน้อยลงไปหรือเปล่า ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณเจริญรุ่งเรือง คุณมีวิถีชีวิตการทำงานแบบไหน หุ้นส่วนบริวารแต่ละแผนกมีการยักยอกภายในไหม ตัวผลิตภัณฑ์ ปัจจัยภายนอกอ่ะ มันไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ปัจจัยภายในเป็นสิ่งที่คุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ ก็คืออะไรบ้าง ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาด ระบบวิธีการทำงานต่างๆ ตัวบุคคลด้วยเงี้ย หรือจะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่เข้ามาช่วยใช้ด้วยก็ได้นะคะ ก็ดูตรงนี้นะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งรับผลมั่ง ตำแหน่งรับผลเนี่ย เป็นดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวอังคาร อ่าเนี่ย คือ รับผลเนี่ย พวกนี้ก็เรียกเป็นคู่ มีเสน่ห์ คือเป็นการพัวพันเห็นไหม สายพันธุ์เนี่ย พวกเนี้ย คู่มีเสน่ห์คู่ชู้อย่างนี้ แต่ทีนี้ มันเป็นเรื่องรับผล นั้นก็เลยมองว่ามันอาจจะได้มาจากการให้โดยเสน่หาไหม บางคนได้จากหน้าที่การงาน บางคนได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาคุณก็ได้ หรือบางคนได้จากความขยันขันแข็งคุณเองอะ ความขยันทำงานของคุณเนี่ย มันก็ทำให้เกิดได้เงินก็ได้เหมือนกัน แต่ที่บอกก่อนว่าลาภผลแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ว่าจะรูปแบบไหนเนาะ ก็ดูของแต่ละคน ทีนี้เรามาดูที่ วินาศมั่ง วินาศคืออะไร วินาศคือสิ่งที่ช่วยเหลือคุณ หรือสิ่งที่ถูกปกปิดก็ได้ค่ะ ตามหน้าไพ่เป็นดาวจันทร์ กับ ดาวพุธ มีใครบ้าง ในมุมบวกคือ วินาศคนใกล้ตัวก็ได้นะ คนใกล้ตัว ดาวจันทร์จะเป็น ผู้ใหญ่ ผู้หญิง แล้วก็เด็กก็ได้ ดาวพุธคือน่าจะเป็นเรื่องของคำพูด หรือในเรื่องของเอกสารต่างๆที่มันจะช่วยเหลือคุณได้ยังไงเรื่องเงื่อนไขสัญญาก็ได้นะคะ อาจจะช่วยคุณนะ ทีนี้ถ้าเรามองในมุมลบมั่งมุมลบก็คือวินาศคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยคือใครบุคคลที่กล่าวถึงก็เนี้ยก็สามารถเป็นปัญหาให้ได้เหมือนกันแต่จะเป็นรูปแบบไหนให้ดูในสถานการณ์จริงๆของแต่ละคนแต่คิดว่าปัญหาตรงเนี้ย ยังไงอ่ะยังสามารถแก้ไขได้จะมีมิตรให้ความช่วยเหลือให้การแก้ไขนะคะอันนี้ต้องดูแต่คนนะนะ เอามาดูเรื่องสุขภาพบ้างสุขภาพสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องอะไรบ้างเอ่อ การมึนหัวเวียนหัวบ้านหมุนอย่างนี้ แล้วในเรื่องของ ใบหน้าศีรษะไมเกรนอุบัติเหตุเล็กๆน้อยออฟฟิศซินโดรม สะโพกต้นขาเท้า โรคซึมเศร้าโรคอัลไซเมอร์ ระบบ น้ำย่อยอาหารกรดไหลย้อนหน้าอกระบบขับถ่ายระบบต่อมน้ำเหลืองแขนปากท้องกระเพาะทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีใช่ไหมคะลองสังเกตเรื่องของน้ำตาลไขมันดูว่าสูงไหมถ้าสูงก็ถึงเวลาออกกำลังกายละจะออกแบบไหนก็ได้ทุกคนชอบทุกๆคนถนัดแต่นะแนะนำว่าการเดินวันละห้ากิโลสักหกเดือนทดลองดูนะคะถ้าน้ำตาลไขมันลดลงเนี่ยก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้เพราะเราเข้าสังคมผู้สูงอายุแหละ เราเองก็ต้องให้ร่างกายแข็งแรงเป็นอะไรคล่องตัวส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะร่างกายจะแข็งแรงทีนี้ใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งไพ่มหัศจรรย์ว่าไพ่เนี่ยเขาอยากจะแนะนำคุณไปทำบุญที่ไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกัน อ่าใบแรกเขาให้คุณไปทำบุญสังฆทาน ใบที่สองให้ไปไหว้หลวงพ่อที่เอ่อ หลวงพ่อโสธร ใบที่สามเนี่ยให้ทำบุญกับเทวดาประจำตัวของคุณเองปกปักรักษาดูแลดวงชะตาของคุณนะคะ ทีเนี้ยเราจะทำตามไพ่แนะนำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไร ไปไหว้เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่ทำงานคุณเองเนี่ยไปขอพรเรื่องหน้าที่การงานของคุณนะ หรือ คุณเสาหลักเมืองอ่ะ ศาลหลักเมืองอ่ะศาลหลักเมืองของแต่ละคนที่ทำงานอยู่ ในกรุงเทพเองหรือต่างจังหวัดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะศาลหลักเมืองอ่ะเพราะว่ามันจะช่วยเราแบบ การงานหน้าที่การงานมั่นคงเกิดขึ้นก็ได้นะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งที่คุณเคารพนับถือก็เหมือนกันจะได้ผลบุญเหมือนกันหมดเลยแต่ทีนี้ อาจจะมีบางคนที่จะไม่สะดวกไปทำบุญโดยที่วิธีใช้เงินเพราะว่าเนื่องจากภาระค่าใช้จ่ายมันเยอะ เราก็มีวิธีทำบุญโดยที่ไม่ต้องใช้เงินก็ได้ค่ะคือการคิดดีพูดดีทำดี การดูแลบุพการี คุณนะเปิดบทสวดมนต์ฟังในบ้านก็ได้ แต่ ไม่ต้องไปเผื่อแผ่เพื่อนบ้านนะ อย่ามีปัญหา ตัวคุณเนี่ยสวดมนต์ก็ได้ นั่งสมาธิก็ได้ วันละห้านาที สิบนาที ก็ได้บุญเหมือนกันหมด บุญกุศลเนี่ย สะสมไว้ค่ะ ทีเล็กทีน้อยอ่ะ เดี๋ยวจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ แรงกายจิตอาสาก็ได้ค่ะ เอาที่คุณสะดวกนะ บุญกุศลน่ะ มีอยู่รอบเราหมด แต่เราอ่ะจะหยิบยกบุญแบบไหนขึ้นมาทำ เพียงแต่ขอว่าอย่า ห่างบุญ อย่าทิ้งบุญ บุญจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆกับทุกคนได้นะคะ ทีนี้เราพูดถึงการดูดวงว่าง การดูดวงเนี่ย เอ่อ พูดง่ายๆว่า อันนี้คือเป็นประสบการณ์ของตัวเองเนาะ เล่าให้ฟัง เมื่อก่อนเนี่ยดูดวงไม่เป็น ไม่ได้เรียนเรื่องโหราศาสตร์ ก็ไปนั่งดูดวง ก็ถูกทักว่ามีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะ ต้องตัดเล็บตัดผมใช้เงินอีก สามพัน ซึ่งไม่ได้เชื่อการสะเดาะเคราะห์แบบเนี้ย เราก็ทำบุญ ทำบุญถวายสังฆทานต่างๆ อะไรก็ว่าไป แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิมาหลายปีมาก อ่ะ ผลปรากฏว่ามีปัญหาเกิดขึ้น แต่ผ่านพ้นตรงปัญหาตรงนั้นมาได้นะคะ มีคนให้ความช่วยเหลือ ก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากบุญกุศลที่เราทำมานั่นแหละ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัว แต่ถ้าทุกคนเจอในลักษณะแบบนี้นะคิดว่างี้ ให้ไปทำบุญ กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ ไปขอพรท่าน ไปล้างเท้าท่าน นำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาอาบก็ได้ เพราะถุงแม่คุณเองค่ะ นำมาครอบตั้งแต่หัวจรดไปเท้าได้เหมือนกัน ใช้ผ้าถุงพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกัน แต่อันนี้คือเป็นความเชื่อคนโบราณ แต่นักคิดว่าทดลองทำดูก็ได้นะ คือคุณไม่ต้องไปเสียเงินให้ใครอะ แต่สิ่งใกล้ตัวคุณเองคือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ อันนี้จะต้องใช้ระยะในการปฏิบัติ น้าก็แนะนำเรื่องการนั่งสมาธิละกัน เพราะว่าหลักสูตรที่น้าศึกษามาเป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลนะคะ เขาจะเป็นการเดินจงกรม มีการ นั่งสมาธิบริกรรมคำว่าพุทโธเอาไว้ที่ไหน เขามีที่เรียกคือ หน้าผากหัวใจท้อง คุณชอบเอาไว้ส่วนไหน คุณไว้ส่วนนั้น จะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนทำได้หมด คุณก็ทำกันไว้วันเล็กวันน้อยเหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ วันหนึ่งกระปุกออมสินไม่ได้เต็ม บางทีไม่ทันเต็มอ่ะ ทุกคนมีของเก่า กระปุกออมสินเนี่ยจะถูกเบิกใช้โดยอัตโนมัติมาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลือได้อย่างไรคนที่ปฏิบัติรู้ ส่วนใครเป็นโรคนอนไม่หลับโรคเครียดต่างๆ เวลานอนเนี่ยคุณพุทโธไปเรื่อยๆค่ะ โรคต่างๆเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้ก็พูดเรื่องกรรมนะคะ กรรมเนี่ยมีสองประเภทคือกรรมดีกรรมไม่ดี กรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำ กรรมของเราคือการกระทำของเรา ไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้ นอกจากตัวเอง โดยที่ไหน ตามหลักศาสนาที่ทุกคนนับถือ หลักคำสอนพระเจ้า ศีลห้า การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้สิ่งที่คุณเจอเบาบางลงไป และเกิดสิ่งดีๆกับทุกคนเอง แต่ทุกคนเนี่ยจะเชื่อจากปากนะอย่างเดียวไม่ได้ ทุกคนต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้าช่วยคือการทดลอง สุดท้ายเนี่ยชีวิตคือการเดินทางนะคะ ถนนของทุกคนเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหน คุณสามารถตัวรอดกันได้ ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอเนี่ยคือแบบทดสอบนะคะ ถ้าคุณผ่านกันไปได้ จะเป็นการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ตัวคุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามวันเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยเป็นสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็เจอคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ